พากันดูดีๆนะพระเราชีเรา อย่าไปปล่อยโอกาสทิ้งอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งดึงจะตื่นขึ้นมาให้รู้กายรู้ใจรู้ความปกติ จะลุกจะก้าวจะเดิน ไม่ว่าจะ เวลาไหนเราพยายามรู้ใจ ทำความเข้าใจกับวิญญาณหรือว่าใจของตัวเราเองอย่าให้เกิดความอยากอย่าให้เกิดความยินดียินร้ายหรืออย่าให้ปรุงแต่ง สติปัญญาทำหน้าที่แทน อะไรคือสติอะไรคือปัญญาที่เราต้องสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา เวลาทุกลมหายใจเข้าออกมีค่าเวลาภายนอกเราก็ไม่ทิ้ง อย่างประโยชน์สมมุติให้เต็มเปี่ยม เวลาภายในรู้ใจ ปรับสภาพใจให้รับรู้ไม่ให้เกิด รู้ลักษณะของใจ ใจที่ไม่มีกิเลสเป็นอย่างไรใจที่ไม่เกิดเป็นอย่างไรใจที่ไม่ปรุงแต่งเป็นอย่างไร เราต้องพยายามดูเวลาขบเวลาฉันก็เหมือนกัน ยิ่งเวลาขบเวลาฉันนะเวลาจะรับประทานข้าวปลาอาหารเนี่ย ถ้าคนเราไม่ได้ฝึกตัวใจจะเป็นตัวสั่งการหมดทุกอย่าง กายก็หิวใจก็อยาก ก็เลยผสมโรงกันไปหมดรวมกันหลงกันไปหมดทั้งที่ปัญญาสมมติเราว่าเราอาจจะนึกว่าเราไม่หลง แต่ในหลักธรรมแล้วถ้าใจยังเกิดอยู่หลงทั้งนั้น หลงเกิดถ้าไม่หลงไม่เกิดเพียงแค่การเกิดการปรุงการแต่ง ทีนี้ความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆอีกสารพัดอย่างที่จะตามมา ความอยากเล็กๆน้อยๆถ้าเราไม่ละไม่ดับมันก็มีกำลังมีพลังมากมายมหาศาลสะสมกันเข้า เราดับความอยากหยุดความอยากตั้งแต่ ต้นเหตุกำลัง ของตัวความอยากของกิเลสมันก็จะเหือดแห้งไปเรื่อยๆทำความเข้าใจ ให้ถูกต้องไปอยู่ที่ไหนก็จะมีความสุขแต่ละวันตื่นขึ้นมาความขยันหมั่นเพียรความรับผิดชอบหมั่นพร่ำสอนใจตัวเรา อะไรคือสติอะไรคือปัญญาอะไรคือใจ ถ้ากำลังสติปัญญาเร็วไวใจกับอาการของใจซึ่งเป็นรูปเป็นนามมีอะไรบ้างมีกี่ส่วน ที่พระพุทธเจ้าท่านจำแนกแจกแจงออกว่าเป็นกองเป็นขันธ์ ต้องทำความเข้าใจด้วย ได้บ้างไม่ได้บ้างก็พยายามทำล้มลุกขึ้นมาใหม่แก้ไขใหม่ ไม่ถึงวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ต้องถึง พยายามดำเนินให้ใจของเราอยู่ในกองบุญกองกุศลอะไรที่จะเป็นอกุศลเราก็พยายามละเสีย เจริญกุศล ช่วยประคับประคองกันอย่าไปเกียจคร้าน ถ้าเกียจคร้านแล้วก็พิจารณาตัวเอง อย่าไปให้คนอื่นได้บังคับต้องบังคับตัวเองแก้ไขตัวเองกระเตื้องความขยันหมั่นเพียรขึ้นมาความรับผิดชอบขึ้นมา ละนิวรณ์ธรรมละความเกียจคร้าน ยังประโยชน์ทั้งภายนอกทั้งภายในให้เต็มเปี่ยม พยายามทำเอา พระเรายิ่งมาอยู่ด้วยกันทั้งพระทั้งชีหลายคนหลายท่านก็ทุกคนก็ปรารถนาที่จะหาทางดับทุกข์เหมือนกันหมด อาจจะ ถึงช้าหรือว่าถึงเร็ว มันก็ขึ้นอยู่กับวิบากกรรมของแต่ละบุคคลเราจะไปบังคับกันไม่ได้เลยสิ่งพวกนี้ อานิสงส์บุญบารมีของเรา ขยันถูกทิศถูกที่ถูกทาง ก็ไปได้เร็วได้ไว ถ้าขยันไม่ถูกที่ขยันอย่างไรก็ไม่รู้ เข้าไม่ถึงความหมาย เหมือนกับเราจะไปขอนแก่นเราไม่รู้จักทางไปขอนแก่น เดินไปทั่วก็ไปไม่ถึง การปฏิบัติใจก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่รู้จักวิธีรู้จักแนวทาง แนวทางนั้นมีอยู่นาน พระพุทธองค์ท่านค้นพบออกมาเปิดเผยให้สัตว์โลกกับพวกเรานี้แหละ ได้เดินตาม การเจริญสติเป็นอย่างไรการเจริญภาวนาเป็นอย่างไรการเจริญพรหมวิหารเป็นอย่างไรการละกิเลสเป็นอย่างไร เราต้องแก้ไขตัวเราปรับปรุงตัวเราอยู่ตลอดเวลา มันจะถึงจุดหมายปลายทางก็ต้องพยายามกันนะพยายามกันเอาอย่าไปทิ้ง พระเราก็อย่าไปเกียจคร้านอย่าไปงอมืองอเท้าขยันหมั่นเพียรกัน อยู่คนเดียวก็มีความสุขอยู่หลายคนก็มีความสุข ทุกเรื่อง ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาสติเราพลั้งเผลอหรือไม่ ความเกียจคร้านเขาครอบงำหรือไม่ความเสียสละเขา มีเต็มเปี่ยมหรือเปล่าก็ต้องพยายาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์เวลาภายนอกก็ขยันหมั่นเพียรอย่างสมมุติให้เกิดประโยชน์ วันนี้หลวงพ่อก็ขออนุญาตทุกคนว่าจะลงไปปักธงชัยสัก 2-3 วัน ปักธงชัยก็ เทเสร็จแล้วแหละเหลือตั้งแต่เกตมีแต่ตกแต่งจะไป เรื่องช่าง แต่ก่อน เหลือตั้งแต่ตกแต่งไม่มากเท่าไหร่ก็ว่าจะฉลองสมโภช วันที่13พฤษภาคม เริ่มตั้งแต่วันที่3 10 วันเห็นว่าจะจัดงานอบรมธรรม เมื่อวานนี้พูดผิดไปหน่อย ว่าหลวงปู่ท่านเจ้าคุณ วัด ประยูรวงศาวาสไม่ใช่เป็นวัดสัมพันธวงศ์ เจ้าคณะภาค16ที่ท่านจะมาจัดอบรม ธรรมอยู่ที่หลวงปู่ใหญ่ปักธงชัย10 วัน งานอบรมปริวาสกรรมก็คงจะมีพระอยู่ร่วมมาร่วมกันเป็น500หรือ600นั่นแหละ จากวันที่3ถึงวันที่10จะได้ตั้งโรงทานใหญ่วันที่13ก็จะได้อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ ขึ้นประดิษฐาน ก็ขอเชิญพี่น้องเราทุกคน วันนั้นไปร่วมกันก็คงจะเหลืออีกหลายเดือนอยู่เดือน2เดือน2 เดือนกว่า อานิสงส์ผลบุญผลทานที่พวกเราได้ร่วมกันได้ช่วยกันทำไปฝากฝังเอาไว้จากไม่มีอะไรจากเนินดิน กว่าจะสำเร็จลุล่วงลงมาได้ก็อาศัยความเพียรของทุกคนช่วยกัน ทำให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ฝากเอาไว้ในแผ่นดิน จะเป็นแหล่งบุญใหญ่ของปักธงชัยของโคราชในวันข้างหน้า เพราะว่าพระคุณเจ้าก็จะใช้เป็นแหล่ง บำเพ็ญธรรม กันทุกปีปีละ 2-3 เที่ยวที่ไปรวมกันเที่ยวละ500 600เที่ยวละพัน ญาติโยมก็จะได้ไป สร้างอานิสงส์บุญกัน เราได้สร้างองค์แทนพระพุทธเจ้าหรือว่าสร้างพ่อของเรา เอาไว้อยากจะดับทุกข์หลุดพ้นก็ปฏิบัติตามคำสอนของท่าน ท่านสอนเรื่องอะไรท่านสอนเรื่องอัตตาเรื่องอนัตตาสอนเรื่องความจริงของชีวิตสอนเรื่องหลักของอริยสัจความจริงอันประเสริฐเราต้องพยายามค้นลงให้เจอที่ใจของเราตามคำสอนของท่านให้ปรากฏขึ้นที่ใจของเรา เราก็จะหมดความสงสัย บุญภายนอกเราก็ทำให้เต็มเปี่ยม บุญภายในเราก็ทำให้เต็มเปี่ยม ส่วนที่วัดของเรา พวกชีญาติโยมว่างๆก็พากันช่วยไป ก่อต้นไม้ให้หน่อยนะปั้นต้นไม้ตรงที่หน้าศาลาเมรุ หลวงพ่อว่าจะวางไฟอีกสักดวงหนึ่งให้ได้สว่าง วางไฟเวลาไปมาก็จะได้สว่าง ไปปั้นค่อยไล่ปั้นมาเรื่อยๆปั้นไม่ต้องลงสีอะไรเพราะว่าหลวงพ่อจะเอาสีทองลง แล้วก็ค่อยไล่ปั้นจากโยมที่ทำมาเรื่อยๆพระเราก็เหมือนกันช่วยกัน ต่อไปก็จะได้ทำลานองค์ลานพระมหากษัตริย์ ให้เป็นแหล่งบุญใหญ่ให้เป็นที่สักการะบูชาของแผ่นดิน พระมหากษัตริย์5 องค์ ดูที่ลานหลวงพ่อกลับมาคงจะได้เริ่มทำแล้วนี่ก็เริ่มทำแล้วแหละ ให้เจมให้หมู่คณะช่วยกันดูแล หลายองค์ตั้งแต่พระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่5พ่อขุนราม แล้วก็พระเจ้าตาก5 พระองค์แล้วก็เทลานเอาต้นไม้มาลงใช้ก่อนก็จะได้เทลานคอนกรีต ให้ได้มีที่จอดรถที่สักการะบูชาสวยงาม มีโอกาสเราก็ร่วมกัน ไอ้ส่วนทาง ท่าน้ำของเราก็ช่วยกันดูแลปลูกผัก ออร์แกนิกผัก เอาไว้สำหรับไว้ทำโรงทาน ไว้ป้อนโรงทาน ให้ทุกคนได้มีผักสดๆได้ทานกัน ปลูกเยอะทำเยอะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย จะไว้ให้ทำโรงทานให้ได้ตลอด ขยันหมั่นเพียรช่วยกันมีอะไรก็ช่วยกัน จากหนักก็เป็นเบาจากเบาก็จะไม่มีอะไรมีตั้งแต่ความสุขอะไรที่จะนำความทุกข์มาให้เราพยายามละเสีย อะไรที่จะไม่ดีเราก็พยายามละเสียจากน้อยๆไปหามากๆจนเต็มเปี่ยม พากันตั้งใจรับพรกัน ขอให้ญาติโยมเราทุกคนทุกท่านจงเจริญสติหรือว่าสร้างความรู้สึกรับรู้ สัมผัสของลมหายใจ ที่วิ่งเข้าวิ่งออกกระทบปลายจมูกของเราให้ต่อเนื่องแล้วก็ให้ชัดเจน ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาเราได้สร้างความรู้ตัวแล้วหรือยังหรือว่ามีตั้งแต่ไปนึกเอาไปคิดเอา อันนั้นเป็นปัญญาที่เกิดจากตัวจิตตัววิญญาณตัวขันธ์ห้าปัญญาเก่าที่เราหลงมาตั้งนาน เราถึงได้มาสร้างความรู้ตัว ให้ต่อเนื่องเพื่อที่จะเข้าไปอบรมใจไปควบคุมใจ แล้วก็ไปหมั่นพร่ำสอนใจจนกว่าใจของเราจะคลายออกจากขันธ์ห้า คลายออกจากความคิดเก่าซึ่งเขาหลงมานาน ตรงนี้แหละที่เรายังไม่เข้าถึงกันทั้งที่ใจก็เป็นบุญ ใจก็ปรารถนาอยากจะได้ทำอยากจะรู้ธรรม ฝักใฝ่ในการทำบุญให้ทานบารมีตรงนี้มีกันทุกคนในหลักธรรมแม้แต่ความอยากในการมาปฏิบัติ อยากปฏิบัติธรรมอยากรู้ธรรมอยากได้ธรรมมาถึงวัดท่านก็ให้ ละความอยากเสีย สร้างความรู้ตัวเข้าไปดับความอยากถ้าเราดับความอยากความเกิดได้ใจ ไม่อยากจะนิ่งมันก็นิ่ง ถ้าเราละกิเลสได้ใจไม่สะอาด มันก็ต้องสะอาดเพราะว่าความสะอาดเดิมนั้นมีอยู่ เรามาละความโลภความโกรธละความอยากแล้วก็คลายความหลง ไอ้ตัวใหญ่ๆไม่เท่าไหร่ลอกนานๆเขาถึงจะเกิด ตัวความโลภความโกรธตัวความทะเยอทะยานอยากนานๆเขาถึงจะเกิดไอ้ความเกิดของความคิดเกิดเกิดดับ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 เกิดเกิดบางทีก็เป็นบุญบ้างกุศลบ้างอกุศลบ้าง บางทีก็เป็นกลางๆบ้างตรงนี้แหละเรารู้ไม่เท่าทัน เพราะกำลังสติของเรามีน้อย ท่านถึงให้เจริญสติให้ต่อเนื่องพลั้งเผลอเริ่มใหม่พลั้งเผลอเริ่มใหม่ใหม่ใหม่ก็อาจจะอึดอัด ถ้าใจของเราตกกระแสธรรมแล้วอะไรก็จะโล่งก็จะโปร่งเราก็จะตามทำความเข้าใจจะละได้หรือไม่ละได้ก็ขึ้นอยู่ความเพียรของเรา ก็ต้องพยายามกันอย่าไปปล่อยเวลาทิ้งเสียดายเวลา ทุกลมหายใจเข้าออกมีคุณค่ามากมายมหาศาล ก็ต้องพยายามกันให้รีบตักตวงเอาบุญสร้างบุญสร้างกุศล ในกายก้อนนี้ขณะที่เขายังมีกำลังอยู่ยังมีลมหายใจอยู่ ถ้าหมดลมหายใจก็มีตั้งแต่เรื่องของกรรม ถ้ารู้ความจริงแล้วไม่ต้องกลับมาเกิดก็ต้องอยู่เหนือกรรมเหนือบุญเหนือบาป ปล่อยวางหมดทุกอย่างทำใจให้สะอาดดับความเกิดไม่ต้องมาเกิดกัน ก็ต้องพยายามกันนะสร้างความรู้สึกรับรู้การหายใจเข้าออกให้ชัดเจนให้ต่อเนื่องกันนะ พากันไหว้พระพร้อมๆกันค่อยไปทำความเข้าใจต่อนะ อันนี้เพียงแค่เล่าให้ฟัง